สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับกลับมาต่อกันที่เรื่องราวของเจมี่ คาร์ราเกอร์กันครับเป็น อี พี ที่ห้าแล้วยังไงถ้าเพื่อนๆเข้ามากันแล้วนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องนะครับยังไงก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดส่ง Super Thanks มาก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงผมจะขอขอบคุณทุกคนไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับและเรื่องราวของเจมี่ คาร์ราเกอร์ใน อี พี ที่ห้าเนี่ยครับมันจะเป็นช่วงเวลาของลิเวอร์พูลที่ได้เข้าสู่ยุคของเชราอูริเย่แบบเต็มตัวแล้วได้กลายมาเป็นสโมสรที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆจนได้กลายมาเป็นหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกฟุตบอลในช่วงเวลานั้นเลยซึ่งเจมี่ คาร์ราเกอร์เขาก็ได้ออกมาบอกว่าเชราอูริเย่นั้นเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ตัวเขานั้นเคยร่วมงานด้วย การฟื้นตัวของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเชราอูริเย่มันเป็นผลมาจากการปรับเปลี่ยนแนวคิดเป็นความคิดแบบคนอังกฤษไม่ใช่แบบทวีปยุโรปเขาได้เข้ามาสร้างให้ทุกคนในทีมมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจและก็ร่างกายเพิ่มมากขึ้นจิตวิญญาณของทีมมันคือหัวใจสำคัญในปรัชญาการทำทีมของอูริเย่และด้วยวิธีการของอูริเย่เนี่ยครับมันเลยทำให้ลิเวอร์พูลในชุดนี้สามารถคว้าแชมป์ได้มากมายและก็รวมถึงโอกาสที่จะได้กลับไปเล่นฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งแต่บางคนครับก็บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้ทุกรายการแต่ว่าไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้มันก็คือความล้มเหลวแต่สำหรับเจมี่ คาร์ราเกอร์เขาได้บอกว่าในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่เขาคนเดียวซะหน่อยที่พลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกไปทุกคนคาดหวังว่าเชราอูริเย่เขาจะสามารถทำมันได้แต่หลังจากที่เชราอูริเย่เขาเป็นโรคหัวใจและต้องเข้ารับการผ่าตัดการตัดสินใจที่เฉียบแหลมของเขามันก็เริ่มที่จะขาดหายไปแต่เราก็ต้องยอมรับว่าตลอดเวลาที่เขาอยู่ที่ลิเวอร์พูลนั้นเขาถือว่าเป็นผู้จัดการที่ยอดเยี่ยมจริงๆถึงแม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเขาจะทำผิดพลาดโดยเฉพาะเรื่องของการเซ็นสัญญากับซาลิฟ ดิเยาและเอลฮัจจิ ดิยุฟเข้ามาร่วมทีมรวมถึงการสร้างหลุมฝังศพให้กับนักเตะอย่างอีกอร์บิชานและก็รวมถึงบูโน่เชลูแต่เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าความสำเร็จของลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้นมันก็มาจากความสามารถและมันสมองของอูริเย่ทั้งสิ้นคืออยากให้เราลองนึกภาพตามย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นกันสักหน่อยครับลองคิดว่าลิเวอร์พูลในตอนนั้นน่ะมันอยู่จุดไหนกว่าจะได้แชมป์สักรายการนึงเนี่ยโอ้โหยากเย็นมากๆเอ่อถ้าพูดถึงการได้แชมป์เนี่ยครับมันอาจจะยากเกินไปด้วยเราอาจจะลองนึกดูก็ได้ครับว่ามันมีสักกี่ครั้งเชียวที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเข้าชิงชนะเลิศรายการใดรายการหนึ่งได้กว่าจะได้สักรายการหนึ่งเนี่ยมันก็ยากมากๆแต่หลังจากที่เชราอูริเย่เขาได้เข้ามาปรากฏตัวที่ลิเวอร์พูลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยหกปีหลังจากนั้นลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ถ้วยใหญ่ที่สุดของยุโรปได้และลองมาเปรียบเทียบกับแปดปีก่อนที่อูริเย่เขาจะมาที่ลิเวอร์พูลดูนะครับมันคือแปดปีที่สุดเลวร้ายของสโมสรเลยนั่นมันเท่ากับว่าการฟื้นตัวของลิเวอร์พูลเนี่ยครับมันได้เริ่มต้นขึ้นก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้ หลังจากที่เชลาอูริเย่เขาได้เข้ามาที่สโมสรแล้ว เขาได้บอกกับเจมี่ คาร์ราเกอร์ว่า เจมี่ ผมจะมอบสัญญาใหม่ให้กับคุณนะ คุณคือคนของเมืองนี้ คุณคือคนที่ผมชอบ คุณจะต้องเติบโตจนสามารถกลายเป็นแกนหลักของทีมต่อไปได้ในอนาคต และผมก็คาดหวังว่าในอนาคตข้างหน้า ผมจะมีนักเตะแบบคุณขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้อีกอย่างมากมาย ก่อนที่อุลิเย่เขาจะได้พูดคุยกับทางเจมี่ คาร์ราเกอร์ครับ ถึงจุดอ่อนของลิเวอร์พูล ซึ่งมันเป็นการพูดคุยที่คาร์ราเกอร์เขาได้บอกว่า พวกนักเตะหลายคนในทีมชุดใหญ่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย พวกเขาก็พูดแบบเดียวกันนั่นแหละในช่วงหลังจบเกมแต่ละเกม นั่นก็คือพวกเรานั้นเป็นคนดีในสนามมากเกินไป พวกเรามักจะจบเกมด้วยการมีเสื้อผ้าที่สุดสะอาด เราไม่ดุดัน เราไม่ก้าวร้าวมากพอ นักเตะบางคนไม่ชอบแม้แต่การเข้าปะทะเลยด้วยซ้ำ รอนนี่มอร์แลนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้พูดเช่นกันว่า นักเตะในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลนั้นอ่อนโยนเกินไป แต่ว่ารอยอีแวนเขากลับไม่คิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญมากเท่าไหร่ แต่ทันทีที่รอยอีแวนเขาได้จากสโมสรไปแล้ว เชลาได้เข้ามาแทนที่แบบเดี่ยวๆ เชลาเขาได้พูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง เชลาได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงกฎมากมายในสโมสร ให้เด็กๆทุกคนนั้นมีความเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือ เมื่อทุกคนนั้นเดินทางมาถึงที่สนามซ้อมแล้ว ทุกคนห้ามแตะต้องโทรศัพท์โดยเด็ดขาดหลายคนอาจจะหงุดหงิดครับที่เขานั้นไม่สามารถคุยโทรศัพท์กับแฟนของพวกเขาได้ แต่ว่าสำหรับตัวของเจมี่ คาร์ราเกอร์เนี่ย เขาบอกว่าสำหรับเขามันไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าเขาไม่มีแฟน และเขาก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือด้วย ดังนั้นไอ้เรื่องแบบเนี้ยเขาสบายมาก ทุกคนในทีมต้องได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันหมด ไม่ว่าคุณจะอายุ สิบเจ็ด ปี หรือว่าคุณอายุ สามสิบ ปี นักเตะอย่างไมเคิลโอเว่นนั้นสามารถได้รับคำชมเชย หรือนักเตะอย่างพอลอินส์ก็สามารถถูกตำหนิได้เช่นกันในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากความพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสอง ในเกม เอฟ เอ คัพ เชลาอูริเย่ได้เรียกประชุมทีมทันทีในวันรุ่งขึ้น ก่อนที่จะบอกว่าพวกเรานั้นไม่ได้รับการฝึกซ้อมอย่างถูกต้อง กองหน้าไม่ได้ฝึกซ้อมในเรื่องของการจบสกอร์ที่มากพอ ก่อนที่พอลอินส์จะถูกถามกลางที่ประชุมเลยว่าตั้งแต่วันที่ผมนั้นมาถึงที่นี่เนี่ย ซึ่งอูริเย่เขาหมายถึงช่วงเวลาที่ตัวเขาเนี่ยครับเป็นผู้จัดการทีมร่วมกับรอยอีแวนด้วยนะครับ เขาได้ถามว่าตั้งแต่วันที่เขามาถึงที่นี่ คุณซึ่งก็คือพอลอินส์ชนะการเล่นบอลแบบ ห้า คนไปกี่ครั้งแล้ว ซึ่งพอลอินส์เขาก็พยายามที่จะนึกมันครับ ก่อนที่จะพูดจาตะกุกตะกัก เออหกเดือนผมน่าจะชนะไปประมาณสี่ครั้งมั้งครับเจ้านาย อุริเย่สวนกลับมาทันทีเลยครับ บอกว่านี่ไงล่ะ รอยอีแวนเขาไม่ได้ให้คุณฝึกซ้อมที่ถูกต้อง พวกคุณนั้นได้รับการฝึกซ้อมแบบผิดๆมาตลอด หก เดือน และตอนนี้อำนาจทั้งหมดมันได้อยู่ที่ผมแล้ว คุณชนะแค่สี่ครั้ง นั่นเท่ากับว่า หนึ่ง เดือนกว่าๆ คุณชนะครั้งเดียว และตลอด หนึ่ง เดือน พวกคุณนั้นมีการฝึกซ้อมฟุตบอล ห้าต่อห้า เดือนละครั้งแค่นั้นเองเหรอ หลังจากนี้มันจะไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เพราะถ้ามันน้อยขนาดนี้ พวกคุณนั้นจะเอาตัวรอดในสนามจริงได้ยังไงกัน และพอลอินส์ก็ยังโดนซักถามกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ คุณคือกัปตันทีมของสโมสร และในตอนที่เรากำลังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ คุณได้รับบาดเจ็บ คุณออกจากสนามแบบไหน พอลอินส์ก็ได้ตอบกลับไปครับว่า ผมเดินออกเชลาอูริเย่ก็ซัดต่อเลยครับคนที่จะเป็นกัปตันทีมของสโมสรนี้จะต้องนอนเปลออกมาเท่านั้นหรือไม่ก็ต้องมีรถพยาบาลมารับไปรักษาเท่านั้นและสุดท้ายครับพอลอินส์ถูกปล่อยตัวจากทีมในช่วงปิดฤดูกาลมันได้แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดของเชลาอูริเย่ที่ลูกทีมของเขาจะต้องไม่ทำตัวเหนือกว่าต่อให้คุณเป็นกัปตันทีมแต่ถ้าคุณไม่สู้เพื่อทีมไม่เล่นตามคำสั่งของเจ้านายคุณอยู่ที่นี่ไม่ได้มาคุสบับเบิลก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ถูกอุริเย่เรียกตัวเข้าไปพูดคุยหลังจากที่เขาได้ออกมาพูดว่าเขาอยากจะเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมากกว่าแบ็กขวาอุริเย่บอกว่าคุณคิดว่าซามี่ฮูเปียและสเตฟานฮองโชเขาจะรู้สึกยังไงกันถ้าเขาได้อ่านถึงคำพูดของคุณคุณควรจะต้องมีความเคารพเพื่อนร่วมทีมของคุณมากกว่านี้นะเรื่องแอลกอฮอล์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่อุริเย่ห้ามอย่างที่สุดเลยเจมี่ คาร์ราเกอร์ได้บอกว่าเชลาอุริเย่เขาตกใจอย่างมากเมื่อเขามาถึงที่นี่และรู้ว่าการดื่มแอลกอฮอล์มันเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของอังกฤษซึ่งเขาได้บอกกับนักเตะทุกคนว่าถ้าคุณยังดื่มมันต่อไปแบบนี้อาชีพของพวกคุณจะจบตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ปีอุริเย่ได้ยกตัวอย่างของพอลแกสคอยที่เป็นนักเตะพรสวรรค์สูงแต่สุดท้ายชีวิตเขาก็พังเพราะการดื่มเหล้าร็อบบี้ฟาวเลอร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีปัญหากับเชลาอุริเย่เขาได้บอกว่าอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆที่ร็อบบี้เขาเป็นอยู่มันก็เป็นผลพวงมาจากการดื่มแอลกอฮอล์และครั้งหนึ่งครับที่เจมี่ คาร์ราเกอร์เขาได้ดื่มเหล้ากับคุณพ่อก่อนไปฝึกซ้อมอุริเย่ได้เดินมาพูดคุยด้วยและเขาได้กลิ่นเหล้าออกมาจากปากของคาร์ราเกอร์อุริเย่นี่โกรธมากๆเลยครับเขาได้ตะโกนใส่เจมี่ คาร์ราเกอร์เพื่อถามว่าคุณไปทำอะไรมาคาร์ราเกอร์ก็ได้ตอบกลับไปว่าผมดื่มเหล้ากับคุณพ่อมาอุริเย่นี่โกรธหนักมากกว่าเดิมเลยครับเขาได้ตะโกนกลับไปบอกว่าพ่อของคุณให้คุณดื่มเหล้าเนี่ยนะแต่คาร์ราเกอร์ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยครับที่คนอังกฤษเนี่ยจะมีการดื่มเหล้ากันที่บ้านบ้างพวกเราบางคนตื่นเช้ามากินเหล้ากินเบียร์ก่อนน้ำเปล่าด้วยซ้ำแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยครับเชลาอุริเย่ก็ได้จับจ้องไปที่เจมี่ คาร์ราเกอร์มากเป็นพิเศษ คือสำหรับในเรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ยครับเชลาอูริเย่เขาจริงจังมากๆใครที่ไม่ฟังจะถูกตัดชื่อทิ้งออกจากทีมทั้งหมดซึ่งเจมี่ คาร์ราเกอร์กับร็อบบี้ฟาวเลอร์ก็เคยโดนมาแล้วครับหลังจากที่มีแฟนบอลได้โทรศัพท์ไปที่สโมสรเพื่อฟ้องว่าตัวเขาเนี่ยเห็นทั้งคู่ดื่มแอลกอฮอล์กันในช่วงที่ไปเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษซึ่งทั้งคู่ก็พยายามที่จะปรับตัวเพื่อให้ได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลต่อไปครับแต่ว่าเดวิดทอมสันเขาเป็นพวกต่อต้านและถ้าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ผิดเขาก็จะยิ่งต่อต้านมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งมันก็ทำให้อนาคตของเขากับลิเวอร์พูลมันจบลงก่อนที่ควรจะเป็นคาร์ราเกอร์บอกว่าผมเป็นหนี้เชลาอูริเย่มากๆเขามีอิทธิพลที่ทำให้ผมนั้นกลายเป็นคนรักสุขภาพผมอาจจะไม่ใช่หนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่ผมเชื่อว่าผมเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพมากที่สุดผมแช่น้ำแข็งมากกว่าคนอื่นผมนวดมากกว่าคนอื่นและเมื่อวันเวลามันผ่านไปคำพูดที่บอกว่าตัวผมนั้นอยากจะเพียงแค่ดูแลรักษารูปร่างแต่สุดท้ายผมก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตลอดอาชีพของผมนั้นทำไมผมถึงไม่เคยได้รับบาดเจ็บรุนแรงและถ้าได้รับบาดเจ็บผมก็จะหายกลับมาได้อย่างรวดเร็วเสมอ ซึ่งมันก็อย่างที่เรารู้กันเนี่ยแหละครับแอลกอฮอล์กับฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมันเหมือนเป็นของคู่กันลิเวอร์พูลที่ครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนานตลอดปี หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นั่นก็เป็นเพราะว่าคู่แข่งของพวกเขาเนี่ยครับมีพฤติกรรมแบบเดียวกันคือเจมี่ คาร์ราเกอร์เนี่ยครับเขาอยากให้ลองนึกภาพดูว่า นักเตะตัวจริงของทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่งจะดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันก่อนหน้านั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แต่ทีมนึงเนี่ยครับซึ่งก็คือลิเวอร์พูลที่นักเตะของพวกเขานั้นเก่งกว่าคู่แข่งมีความสามารถมากกว่ามันก็ได้ทำให้ในหลายๆเกมเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นยังสามารถเอาตัวรอดได้แต่พอเข้าสู่ยุค เก้าสิบ ที่เรื่องของโภชนาการและการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวัฒนธรรมมันได้เข้ามาสู่เกมฟุตบอลมากขึ้นและลิเวอร์พูลก็มีการปรับตัวที่ช้าเกินไปมันเลยทำให้ฟุตบอลอังกฤษในช่วงเวลานั้นมันได้ถูกเปลี่ยนไปอยู่ที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลหลังจากการเข้ามาของอเล็กซ์เฟอร์กูสันและอาร์แซนเวนเกอร์ส่วนลิเวอร์พูลเพิ่งจะมาปรับตัวหลังจากที่เชราอูริเย่ได้เข้ามารับงานคุมทีมเต็มตัวในช่วงฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นี่เองและเมื่อเจมี่ คาร์ราเกอร์เขาได้ถูกถามว่าทำยังไงลิเวอร์พูลเนี่ยถึงจะได้กลายเป็นทีมที่สามารถท้าทายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและเชลซีให้ได้มากขึ้นกว่านี้คาร์ราเกอร์เขาก็มักจะพูดอยู่เสมอเลยครับว่าเราจะต้องมีผู้เล่นที่ดีกว่านี้โดยที่ในช่วงแรกเนี่ยการซื้อตัวของเชราอูริเย่เขาสามารถซื้อตัวได้เข้าเป้ามากๆเลยครับนักเตะอย่างซามี่ฮูเปียที่ได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัวเพียงแค่ สองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งไม่มีใครคาดหวังว่าตัวของฮูเปียเนี่ยจะสามารถทำผลงานให้ออกมาดีได้ทุกคนนั้นต่างคาดหวังว่าสเตฟานฮองโชที่ได้ย้ายมาจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์สด้วยค่าตัว สี่จุดห้า ล้านปอนด์จะประสบความสำเร็จมากกว่าส่วนเจมี่ คาร์ราเกอร์เนี่ยเขาคาดหมายว่าตัวเขาจะต้องมาต่อสู้แย่งตำแหน่งกองหลังตัวกลางกับซามี่ฮูเปียแต่พอฤดูกาลมาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเขาก็ค่อยๆสูญเสียตำแหน่งตัวจริงของทีมไปซึ่งคาร์ราเกอร์บอกว่าตัวเขาไม่มีปัญหาเลยเขาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขาแต่มันกลายเป็นว่าเชลาอูริเย่ครับได้แจ้งว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะถูกปรับไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างถาวรซึ่งคาร์ราเกอร์เขาก็ยอมรับครับว่ามันเจ็บปวดมากๆในสมัยนั้นผู้คนชาวอังกฤษที่เป็นนักฟุตบอลไม่มีใครอยากจะเติบโตมาเพื่อลงเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กมันก็เลยได้มีคำพูดหนึ่งครับที่ได้ถูกพูดออกมาว่าไม่มีใครที่อยากจะเติบโตขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแกรี่เนวิลคนใหม่ตำแหน่งฟูลแบ็กเนี่ยครับมันคือตำแหน่งที่ถูกมองข้ามมาโดยตลอดหรือพูดอีกนัยนึงเนี่ยมันก็คือมันเป็นตำแหน่งที่เล่นได้ง่ายที่สุดในสนามนั่นมันก็หมายความว่าถ้าเทียบกันแล้วอ่ะเอาแบบแรงๆเลยก็คือคุณมีประโยชน์น้อยที่สุดในทีมจากกองหน้าตัวเป้าตกลงมาเป็นกองกลางตัวรุกได้ประเดิมสนามในฐานะกองกลางตัวรับต่อมากลายเป็นเซนเตอร์แบ็กและในครั้งนี้เขากำลังจะถูกจับไปเป็นแบ็คขวามันเลยทำให้เจมี่ คาร์ราเกอร์เนี่ยครับเขาได้ถามตัวเองว่าตกลงแล้วคุณค่าของเขามันอยู่ที่ไหนกันแต่จิตใจของคาร์ราเกอร์ครับเขาไม่เคยยอมแพ้แบ็คขวาก็แบ็คขวาแต่สักวันหนึ่งเขาจะกลับไปท้าทายตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกครั้งให้ได้ดีมาฮามันก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เจมี่ คาร์ราเกอร์เขาได้ยอมรับว่ามันเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากๆแต่สำหรับซานเดอร์เวสเตอร์เฟลแล้วคาร์ราเกอร์บอกว่าเขาไม่เคยให้ค่าซานเดอร์เวสเตอร์เฟลเลยผู้รักษาประตูคนนี้ยิ่งเล่นยิ่งก่อความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเขาก็ยังคงคิดว่าตัวเขานั้นคือกอร์ดอนแบงค์สเขาอาจจะอยู่ในยุคสมัยที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถคว้าทริเบิลบอลถ้วยได้แต่พวกคุณทุกคนเคยได้ยินคนพูดจายกย่องเขาบ้างไหมล่ะมันไม่มีเลยทุกคนนั้นต่างเชิดชูสเตฟานฮองโชและก็ซามี่ฮูเปียกันหมดและแน่นอนว่าเราต้องไม่ลืมว่ามันมีแกรี่แม็กอลิสเตอร์และไมเคิลโอเว่นอีกสองคนแต่สำหรับผู้รักษาประตูของเราแล้วมันไม่มีใครพูดถึงเขาเลยแม้แต่นิดเดียว มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเจอร์ซี่ดูเด็กถึงได้ย้ายเข้ามาแทนที่ของเขาในเวลาต่อมา และเมื่อเจมี่ คาร์ราเกอร์เขาเริ่มจะลงหลักปักฐานในตำแหน่งแบ็คขวาได้แล้ว ทุกครั้งเนี่ยมันก็จะมีนักเตะหน้าใหม่ย้ายเข้ามาร่วมทีม คาร์ราเกอร์นั้นมองว่าทุกคนเนี่ยคือศัตรูของเขาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมาคุส บาเบิล ลิโกแบซง อาเบลซาเวีย หรือแม้แต่สตีฟฟินแนน หรือในตำแหน่งแบ็คซ้ายเองก็เหมือนกันครับ ที่คาร์ราเกอร์เขามักจะถูกโยกไปเล่นบ้างในบางครั้ง เขาก็ต้องเจอกับคริสเตียนซีเก้และก็ยอนอาร์เน่รีเซ่ มันเป็นความรู้สึกที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับ ไม่ว่านักเตะหน้าใหม่จะย้ายเข้ามากี่คนก็ตาม คาร์ราเกอร์ถึงแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะสามารถเบียดเอาชนะได้ แต่ในทุกฤดูกาลเนี่ยครับเขากลับต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายคำถาม นั่นก็คือตัวของเขานั้นจะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากมายแค่ไหนกัน ซึ่งต่อมาการเซ็นสัญญากับสตีฟฟินแนนเนี่ยครับมันจะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันคือการเซ็นสัญญาที่ดีมากๆ ถึงแม้ว่าในตอนแรกเจมี่ คาร์ราเกอร์เขาจะไม่ยอมรับมันก็ตามในขณะที่โลกฟุตบอลมันกำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เจมี่ คาร์ราเกอร์ก็ยังคงไม่สามารถหาตำแหน่งที่ดีพอสำหรับตัวเขาเองได้ แอชลีย์ โคได้ก้าวขึ้นมาเป็นแบ็กสมัยใหม่ที่มีความเร็ว มีความคล่อง เปิดบอลได้ดีและก็สามารถยิงประตูได้ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันก็ต้องมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น นักเตะอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกฟุตบอลในตำแหน่งนี้ เขาได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการขึ้นเกม เขาสามารถจ่ายบอลเป็นระยะทางยาว หกสิบ หลาได้อย่างแม่นยำซึ่งมันเป็นพรสวรรค์ที่เขามีติดตัวมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีแล้ว จนได้รับการยกย่องว่าเขาคือฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ในสมัยใหม่ และเมื่อเจมี่ คาร์ราเกอร์เขาได้เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วเนี่ยครับ จุดอ่อนที่เขามีไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนก็ตาม มันก็คือเรื่องของการส่งบอลที่เขามักจะมีปัญหา ช่วงเวลาที่เชราอูริเย่เขาได้เซ็นสัญญากับฟูลแบ็กยุคใหม่เข้ามาร่วมทีม ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนซีเก้ ยอนอาร์เน่ลุยเซ่ หรือว่าสตีฟฟินแนน มันได้สร้างความกังวลใจให้กับเจมี่ คาร์ราเกอร์อย่างมากเลยครับเพราะเขานั้นรู้ว่ามันมีโอกาสที่ตัวเขานั้นจะหมดอนาคตกับสโมสร ซึ่งตัวของเขาก็พร้อมที่จะย้ายทีมนะครับ ถ้าหากว่าตัวของเขาเนี่ยต้องตกเป็นตัวสำรองของทีมอย่างเต็มตัว เจมี่ คาร์ราเกอร์ได้เดินไปหาเชราอูริเย่ก่อนที่จะได้ถามว่าคุณต้องการให้ผมย้ายออกจากทีมใช่ไหม ก็คือถามไปตรงๆอะครับ ถามไปแบบนั้นเลย ก่อนที่เชราอูริเย่เขาจะได้ตอบกลับมาว่าไม่ใช่เลย คุณน่ะแตกต่างจากพวกเขาทั้งสามคนมากๆ ผมไม่ได้ต้องการขอให้คุณเปลี่ยนวิธีการเล่น และผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้ต้องการนักเตะแบบคุณผมอยากให้คุณนั้นโฟกัสไปในส่วนที่คุณสามารถทำได้ดี ซึ่งก็คือการเล่นเกมรับ คาร์ราเกอร์บอกว่าที่หลายคนไม่เห็นคุณค่า แต่หลังจากที่เขาได้ปะทะกับลูคัสนิลจนได้รับบาดเจ็บข้อเท้าหัก ในเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นพบกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ในปี สองพันสี่ มันก็เริ่มค่อยๆทำให้เชราฮูริเย่เนี่ยครับได้เห็นคุณค่าในตัวของเขามากขึ้นเรื่อยๆ เขาได้เริ่มตระหนักขึ้นว่าในช่วงเวลาของการพักรักษาตัว เชราอูริเย่เขาได้เน้นย้ำกับสื่อหลายครั้งเลยว่าตัวของเขานั้นคิดถึงเจมี่ คาร์ราเกอร์มากแค่ไหนการมีเจมี่ คาร์ราเกอร์อยู่ในสนามมันดีกว่าไม่มีจริงๆ แต่ว่าคำพูดของอูริเย่เนี่ยครับมันก็ไปทำให้นักเตะหลายคนในแผงหลัง โดยเฉพาะยอนอาร์เน่ลิเซ่ที่เขานั้นเริ่มรู้สึกไม่ค่อยพอใจครับ ประมาณว่าถ้าไม่มีเจมี่ คาร์ราเกอร์เนี่ยมันหมายความว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถรับมือกับคู่ต่อสู้ได้หรอ ประมาณว่าไป อ่าไปดูถูกในความสามารถของนักเตะที่เหลืออยู่นะครับแต่ว่าในมุมของเจมี่ คาร์ราเกอร์เนี่ยมันเป็นครั้งแรกเลยที่เขารู้สึกถึงความมั่นคงในตำแหน่งของเขากับลิเวอร์พูลและพอเจมี่ คาร์ราเกอร์เขาหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามได้มันก็เป็นช่วงเวลาที่เชราอูริเย่เขาต้องต่อสู้อย่างหนักในการรักษาตำแหน่งของเขาเอาไว้นับตั้งแต่เชราอูริเย่นั้นต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจในวันที่ สิบสาม ตุลาคมในปี สองพันหนึ่ง ในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเชราอูริเย่เขาจะรอดหรือไม่รอดมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนในสโมสรมีความสามัคคีกันมากๆทุกคนนั้นต่อสู้เพื่อเชราก่อนที่ลิเวอร์พูลนั้นจะจบฤดูกาลได้ตำแหน่งรองแชมป์เป็นรองเพียงแค่อาร์เซนอลที่มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆและการจบฤดูกาลด้วยอันดับที่สองนะครับมันถือว่าทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยจบด้วยอันดับที่เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นครั้งแรกในรอบสิบปีจนมาถึงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสอง ศึกฟุตบอลโลกโซนเอเชียกำลังรอคอยอยู่เชราอูริเย่ได้บอกกับเจมี่ คาร์ราเกอร์ด้วยความตื่นเต้นว่ามันกำลังจะมีนักเตะหน้าใหม่สองคนที่อาจจะย้ายเข้ามาเป็นกำลังหลักให้กับทีมก่อนที่อูริเย่เขาจะได้พูดจาโน้มน้าวคาร์ราเกอร์ด้วยความตื่นเต้นว่าอยากจะให้ตัวของคาร์ราเกอร์เนี่ยครับไปดูเกมนัดเปิดสนามให้ได้เลยมันก็คือเกมระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสกับทีมชาติเซเนกัลซึ่งแน่นอนครับว่ามันคือการดูฟอร์มการเล่นของซาลิฟ ดิเยาแล้วก็เอลฮัจจิ ดิยุฟในนัดนั้นเนี่ยซาลิฟ ดิเยาสามารถเล่นได้ดีกว่าแพทริก เวียร่าและเอลฮัจจิ ดิยุฟก็สามารถคุกคามแผงหลังของทีมชาติฝรั่งเศสได้ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีก่อนที่จะจบเกมด้วยชัยชนะของเซเนกัลไป หนึ่งศูนย์ ตัวผมนั้นไม่ต่างอะไรกับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ตื่นเต้นให้กับการย้ายทีมของทั้งคู่มากๆผมเฝ้ารอคอยถึงช่วง pre-season ที่ทั้งคู่นั้นจะได้เดินทางมาฝึกซ้อมร่วมกับเราผมอยากจะเห็นความสามารถของนักเตะที่อาจจะสามารถพาลิเวอร์พูลนั้นสามารถกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แต่ว่าเพียงแค่การฝึกซ้อมครั้งแรกครับทั้งคู่ได้กลายเป็นความวิตกกังวลของเพื่อนร่วมทีมผมไม่ใช่คนวิ่งเร็วแต่ดิยุฟเขากลับไม่มีความเร็วยิ่งกว่าผมซะอีกก่อนที่ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์การเล่นบอลห้าต่อห้าคนดิยุฟเขาจะถูกเลือกเข้าทีมเป็นคนสุดท้ายผมได้พูดกับสตีเวนเจอราร์ดว่าพวกเรานั้นได้จ่ายเงินสิบล้านปอนด์เพื่อแลกกับนักเตะที่ไม่มีใครต้องการมาได้ยังไงคาราเกอร์ได้เดินไปหาเชราอูริเย่ก่อนที่จะได้สอบถามไปว่าคุณเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้เข้ามาร่วมทีมได้ยังไงกันอูริเย่ก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาได้ตามเช็คฟอร์มการเล่นของดิยุฟมาบ้างแต่อาจจะไม่เยอะซึ่งดิยุฟเนี่ยเขาเล่นดี ก่อนที่เขานั้นจะได้สอบถามไปยังอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเราอย่างแพทริกเบเกสที่เป็นผู้ช่วยของเชราอูริเย่เนี่ยแหละครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปี สองพันหนึ่ง ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่ที่ลองส์ก่อนที่จะเป็นทางแพทริกเบเกสเนี่ยแหละครับที่ได้เป็นคนแนะนำว่าดิยุฟตอนที่อยู่ที่ลองเนี่ยเขาคือนักเตะตัวความหวังของทีมเลยเขาบอกว่าดิยุฟเนี่ยเก่งจริงแต่ว่าเขากลับกลายเป็นคนละคนเมื่อได้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลดิยุฟเขาแทบไม่เคยสนใจในเรื่องของผลแพ้ชนะเลยอย่างในช่วงหลังเกมที่พ่ายแพ้ในเกม เอฟ เอ คัพให้กับปอมปี้ปอร์ตสมัตในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน พันสี่ ไม่มีใครมีความสุขไปกับการตกรอบ โดยเฉพาะไมเคิลโอเว่นที่เขายิงจุดโทษไม่เข้า แต่ดิยุฟในวันรุ่งขึ้นเขากลับมาถึงสนามซ้อม ด้วยการขับรถและลดกระจกลง ก่อนจะเปิดเพลงดังสนั่นไปทั่วลานจอด จากนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนมาสวมหูฟังอันใหญ่ และก็ได้เดินเข้ามาก่อนที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าลงไปฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม สิ่งที่เขาทำนั้นเหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยเพิ่งจะสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้ เขาดูมีความสุขมากจริงๆ ทัศนคติของเขามันทำให้ผมนั้นรู้สึกขยะแขยง ดิยุฟนั้นว่าน่าผิดหวังแล้ว ดิเยามันคือหายนะ ดิยุฟเขายังสามารถพอยิงประตูได้บ้าง แต่ดิเยาเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ตัดเกมไม่ได้ ส่งบอลไม่ได้ ความสามารถในการยิงประตูมันก็ไม่มี หลังจากที่ได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมในปี สองพันสอง ก่อนที่จะข้ามมาในปี สองพันห้า มันคือช่วงเวลาที่ซาลิฟดิเยาเขาได้อยู่กับทีมมา สาม ฤดูกาลเต็มแล้ว กำลังจะเข้าฤดูกาลที่ สี่ ของเขากับสโมสรด้วย แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่นั้นกำลังวิ่งจ็อกกิ้งกันอยู่นะครับกำลังฝึกซ้อมกันอยู่ ดิเยาเขาได้หันมาถามเจมี่ คาร์ราเกอร์ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลพวกเขาคิดยังไงกับสโมสรเอเวอร์ตัน คาร์ราเกอร์เขาก็ได้หันกลับไปถามว่าทำไม แต่ในใจของเขาเนี่ยครับ เขาคิดว่าเฮ้ยมึงอยู่มา สาม ปีแล้วนะเว้ย หก เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ในลีก คือมึงไม่ได้ซึมซับความรู้สึกของแฟนบอลทั้งสองทีมในสนามบ้างเลยเหรอวะ ดิเยาเขาก็ได้ตอบกลับมาว่าเอเวอร์ตันเนี่ยได้ติดต่อเอเจนต์ของเขามาแล้ว และถ้าเขาย้ายไปเอเวอร์ตัน แฟนบอลลิเวอร์พูลจะโกรธเขาไหม คาร์ราเกอร์ได้ยินดังนั้นครับ ก็ได้ตอบกลับไปว่าเฮ้ย ไม่ต้องเป็นห่วง พวกเราอ่ะอยู่กันเป็นครอบครัว บ้านหลังนึงเนี่ย พ่อเชียร์เอเวอร์ตัน ลูกเชียร์ลิเวอร์พูล มีให้เห็นกันเยอะแยะไป ย้ายไปเลย ย้ายไปเอเวอร์ตันได้เลย เดอะค็อปทุกคนจะอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนครับ เจมี่ คาร์ราเกอร์นี่แม่งโคตรปั่น หวังดีประสงค์ร้ายชัดๆครับ เขาต้องการให้ดีเยาย้ายออกจากทีมไปซะ แต่มันก็ไม่สมหวังเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ดีเยาเขาก็ไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมเอเวอร์ตัน แต่ที่มันแย่กว่าดีเยาครับ คาร์ราเกอร์บอกว่ามันคือบรูโน่เชลูที่ไม่มีความแข็งแกร่งอะไรเลย แล้วก็ไม่มีคุณภาพในการเล่นบอลด้วย เขาคือกองกลางตัวกลาง แต่โดนจับไปเล่นเป็นริมเส้น ไม่ได้ต่างอะไรกับแดนนี่เมอร์ฟี่หรือว่าแพทริกแบเกอร์เลย ซึ่งทั้งทั้งเมอร์ฟี่แล้วก็แบเกอร์เนี่ยทั้งคู่เขาเริ่มต้นที่กองกลางตัวกลาง แต่ว่าถูกจับไปเล่นเป็นริมเส้น บรูโน่เชลูก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน มันคือตำแหน่งที่ต้องใช้ความเร็ว แต่ว่าบรูโน่เชลูเขาไม่มีเลย และยิ่งเชลาอูริเย่เขาพยายามจะปกป้องบรูโน่เชลูมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งกลายเป็นความน่าอับอายมากขึ้นเท่านั้น ความพยายามจะลอกเลียนแบบอาร์เซนอลในการซื้อนักเตะจากฝรั่งเศส มันกลายเป็นสิ่งที่เทียบกันไม่ได้ เชลาอูริเย่ได้จ่ายเงิน สิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเอลฮัจจิดียุฟเข้ามาร่วมทีม แต่ว่าอาร์แซนเวนเกอร์เขาจ่ายเงินเท่ากันเพื่อดึงตัวเทลลี่อองลี อุริเย่จ่ายเงิน หก ล้านปอนด์เพื่อซื้อนิกกี้บามบี้ อาร์แซนเวนเกอร์จ่ายเงิน หก ล้านปอนด์เพื่อซื้อโรแบร์ปีแลส เชลาอูริเย่จ่ายเงิน ห้าแสน ปอนด์เพื่อซื้อชีมี่ตาเร่ แต่อาร์แซนเวนเกอร์ก็ได้ใช้เงิน ห้าแสน ปอนด์เท่ากันเพื่อซื้อตัวโคโลตูเร่เข้ามาร่วมทีม โรคหัวใจมันค่อยๆทำลายการตัดสินใจของอุลลิเย่ลงไปอย่างมาก โดยที่มีครั้งหนึ่งครับ เชราอุลลิเย่เขาได้เรียกตัวเจมี่ คาร์ราเกอร์ สตีเวนเจอราร์ด และก็ไมเคิลโอเว่นไปพูดคุยด้วย เพราะว่า สาม คนเนี่ยคือเด็กปั้นของสโมสร ก่อนที่เขาจะให้ทั้ง สาม คนครับ เขียนรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริง ที่แต่ละคนคิดว่ามันเป็นทีมที่ดีที่สุด ก่อนที่อุลลิเย่เขาจะตกใจครับ ที่ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้ง สาม คนเนี่ยมันคล้ายกันมากๆเลย แต่พอกลับไปดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของเขา มันแตกต่างกันมากๆสามคนตัวหลักที่มันไม่เหมือนกัน คนแรกมันก็คืออีกอร์บิชาน ที่เขาได้ยืนเป็นกองหลังตัวกลาง ในแผงกองกลางเนี่ยครับ มันก็มีบรูโน่เชรู และในแดนหน้าก็จะมีมิลานบาลอส ซึ่งรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่เชราอุริเย่เขาได้ list มาเนี่ยครับ มันคือรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมถัดไปที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่พอเขาเห็นว่า สิบเอ็ด ตัวจริงในมือของเขาเนี่ยมันแตกต่างกับนักเตะ สาม ตัวหลักของทีม สุดท้ายเขาก็ได้ได้ตัดสินใจทำการเปลี่ยน สอง ตำแหน่งครับ ซึ่งก็คือแดนนี่เมอร์ฟี่กับอีมิลเฮสกี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนบรูโน่เชลูและก็มิลานบาลอส ก่อนที่แดนนี่เมอร์ฟี่ครับเขาจะเป็นคนมายิงประตูชัย ให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าทีมนั้นจะได้รับชัยชนะ แต่เจมี่ คาร์ราเกอร์เขารู้แล้วว่ามันหมดเวลาของเชราอูริเย่แล้ว มันถึงเวลาที่เขาต้องไป เขาได้กลายเป็นคนที่ไม่ยึดมั่นกับแผนการของตัวเอง มันเหมือนกับว่าพวกเขานั้นต้องคอยมาทำตามใจผู้เล่นแบบพวกเราแทน ถ้าผู้จัดการทีมไม่มีความหนักแน่น เขาก็จะอยู่ต่อไม่ได้ นี่ไม่ใช่เชราอูริเย่ที่ผมนั้นรู้จัก เขาไม่เหมือนกับตอนที่เขาได้ทำกับพอลอินส์ ซึ่งในตอนนั้นผมประทับใจเขามากๆ ก่อนที่ลิเวอร์พูลนั้นจะได้ตัดสินใจว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลังจบฤดูกาลผมได้ส่งข้อความไปอวยพรเขา มันเป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปกันไปหมด ซึ่งจริงๆ แล้วตัวผมกับสตีวี่นั้นรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว เพราะว่าทางเดวิดมัวร์แล้วก็ลิกแพรรี่ ทั้งคู่ได้เรียกตัวผมไปพูดคุย ก่อนที่จะได้ถามผมว่าคิดยังไงกับราฟาเอลเบนิเตสบ้าง ผมเฝ้าฝันถึงการเริ่มต้นครั้งใหม่ กับผู้จัดการทีมคนใหม่ และผมจะไม่มีทางลืมเหรียญรางวัลที่พวกเรานั้นสามารถคว้ามาครองได้ร่วมกัน โดยเฉพาะในปี สองพันหนึ่ง ที่มันเป็นปีที่พวกเรานั้นสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่